ครับเดี๋ยววันนี้เรามาทดสอบไมค์ลอยยี่ห้อสองยี่ห้อนะครับ ยี่ห้อแรกก็คือยี่ห้อ SHURE U แปดสองศูนย์ นะครับเป็นไมค์ลอยคู่ อีกยี่ห้อหนึ่งคือ ats เป็นไมค์ลอยคู่เหมือนกันนะครับ อันนี้ Channel A ทดสอบก่อนเลยนะครับ test ทดสอบทดสอบทดสอบหนึ่ง สอง สามโอเคนะครับ ทดสอบต่อไปเรา Channel B Channel B นะครับ ทดสอบหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เช็ค two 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 check two two อ่าอันนี้ Channel B นะครับอ่า อี คิว ที่ mix นี้ปรับแฟลตหมดทุกตัวนะครับ ต่อไปยี่ห้อ ats นะครับ ทดสอบทดสอบ two two ฮัลโหล check two อ่า Channel A นะครับ two two check ทดสอบทดสอบ Channel A two two check two two ต่อไป Channel B ทดสอบทดสอบ two check one two two อันนี้ Channel B นะครับ อันนี้ทดสอบไมค์ลอยคู่ทั้งหมดสองยี่ห้อนะครับ ขอบคุณมากครับ